What you doing, step bro? Step bro, I'm stuck. If you like porn.
เอ้ยสวัสดีผู้ชมท่านเลยอยู่ Smoothery แคลนะโอ้โหเป็นไงบ้างคิดถึงใช่ไหมกูรู้ไอ้เหี้ยไม่ได้ลงสัปเดี๋ยวบอส เจอ beacon ใกล้ๆชื่อว่าไฟ Robotic Center นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องตามหาใน part นี้ก็คือเจ้านี่เลยครับนี่มันอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะ มาถึงก็ดีดกันเลยกูนะอุ้ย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 ไอสแลกสแลกไม้ stalagmite อุ้ย มันคือ ตัดไปขายได้ไหมเนี่ยโอ้โหกูรวยแล้วนะถ้าตัดไปขายได้นะเฮ้ยโอ้โห ข้างในนี่สุดยอดมากเลยเปิดคลิปแบบรวดเร็วไปหน่อยนะแต่ก็หวังว่าจะม่วนๆเนี่ยหน่อยนะ โอ้ยโต เฮ้ยมีกล่องจะต้องมีเอ้ย
Oh my god, bro.
เฮ้ยมึงช่วยวางกูลงดีๆดิเอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว Pathfinder 2 อันนี้เราเคยสแกนไปแล้วนะครับ ไปต่อครับโอ้โห เราดีนะเราพอสูตรเข้ามานะเราจะได้แบบ easy โอ้ย เอ้ย bro what's up เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะผมมาแล้วครับผมมากับพอสูตรโอ้ยตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มอะไรทุกอย่างโอเคมี beacon ตรงนี้ ที่บอกจุดเรานะครับ ตรงนี้ว่าข้างในเราเฮ้ยเปิดประตูไว้ด้วยว่ะไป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  สวัสดีครับ เป็นไฟ robotic อุ้ย อ่ะ ร้องเพี้ย <laughs> อะไรอ่ะ เจนโอเคลงก่อน โอเคมีเข้าไปได้นะผู้ชมฮะ
Phi Robotics.
Phi Robotics
This is where Sam worked.
นี่แหละที่แซมทำงานอยู่จริงปะเนี่ย เอาแล้วไงกูนี่อะไรนะนี่อะไรนะ Snow Fog Hover Pad Fragment ที่ชาร์จ Hover Fog เอาใหม่ Snow Fog ใช่เหรอเนี่ยเอ้ยกูได้เลยว่ะโอ้ยเจ๋งนะเนี่ยโอเค รู้สึกว่าแถวนี้นะเราจะต้องเริ่มใช้เจ้า Snow Fog แล้วนะครับไม่งั้นเราจะเดินทางลำบากมาก โอเค ไอ้เพลงใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ มีข้างบนมีข้างล่างเราไปข้างบนก่อนนะไม่รู้กูจะไปยังไงเนี่ยเป็นปลากลัวสไปเดอร์แมน นี่ไอ้เหี้ยโคตรโหดบอกให้ไป นี่ข้างในสวัสดีครับ มีใครอยู่บ้าน้องเปิดไม่ได้โอเคพังนี่อะไรเนี่ยเปิดโอเค fiber mesh มีอะไรอีกไหมแบบขอนี่ไงล่ะ power cell charger เคโอ้โหไปแอบอยู่นี่ตั้งนาน เว้ยเอ้ยมีอะไรอีกไหมฮีเตอร์อะไรนะ large plank เอามาก่อนก็ได้ ครับมีล็อกเกอร์มีพวกนี้เยอะแยะหมดมี PDA เดี๋ยวอ้อมก่อนโอเค PD หยิบสิวะ นี่มีโปสเตอร์ด้วยฮะข้างในมีอะไรไหมไม่มีนะนี่ frame picture นี่ครับเป็น picture frame มาแหละเท่าทีโอเคมีอะไรอีกไหม นี่ครับข้างในนี้ไปดีว่ะโอเคมี coffee มี fridge ตู้เย็น ตู้เย็นเอามาทำอะไรวะเอามาก่อนก็ได้ตู้เย็น <laughs> PDA ขอบใจมากเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้โอเคน่าจะแค่นี้แล้วมั้งเก้าอี้สแกนไปหมดแล้วโอ้ยโปสเตอร์หยิบไปก่อนเลยนะครับผมเอาพอสูตรมาไม่เป็นไรนะเป็นชิวๆอยู่แล้วนะครับไปดูข้างล่างกันต่อมีกล่องเต็มเลยว่ะเฮ้ยข้างบนจัดมาดิ fiber mesh เอาไว้ทำยานะครับโอ้โหกล่องเยอะมากอุ้ยดีทำหายแล้วล่ะปล่อยแม่งเลยน้ำโอเคเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ย เชื่อป่ะถ้ากูเข้าไปอ่ะมันจะไปโผล่โลกของภาคหนึ่งเว้ยแบบพึบ โอเคมาดูข้างล่างนะมันมีสัญลักษณ์ตัว O แบบมี I I O I O ไอเคีย O แม่ง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Sam loved
แซมชอบทำงานที่นี่มากเลยแหละรักไปเลย
The lucky ones do.
คนทุกคนชอบทำงานไหมก็บางคนอะนะแล้ว คุณอะ
I used to think I was.
ก็เคยคิดนะเคยคิดอะโอเคนี่อะไรเนี่ย Snow Fox Fragment เอามาก่อนเลย นะครับแขนมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะไปไม่ได้โอเค Fabricator โอเคอันนี้เพลงลินนะเราน่าจะได้ไปแล้วนะผมจำได้ตอนไปเจอป้าโอเคนี้เปิดได้แต่ยังโอเคมี Glacial Basin Map โหคืออะไรวะนะเอ้ยแซมอ้าวแซม ห้องแซม
Must have been Sam.
นี่คือห้องแซมสินะ
Something's not right.
แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรถูกต้องเลยอะ ใช่เพราะว่ามันพังไงมันจะถูกต้องได้ไงอะไรเจ๊คิดไปเรื่อยนะนี่อะไรเนี่ย โอเคหยิบมาก่อนนะอะไรหยิบได้หยิบนะตอนนี้ โอเค เอโย bro เฮ้ยเฮ้ยอควาเรียมเหรอ มึงยังมีปลาอยู่อีกเหรอไอ้เหี้ยสุดยอดใครวะเนี่ยเซต้าเบส เฮ้ยเอ้ยโปสเตอร์เอเปกปะวะนี่อะไรเนี่ย เป็นโปสเตอร์อะไรสักอย่าง hoverboard นะหยิบมาก่อนเลย PDA เยอะมากอะเฮ้ย cold suit fragment ชุดกันหนาวก็มาอุ้ย แสดงว่า เราจะต้องได้ใช้สินะโอเคกูเปิดได้ไหมเนี่ยฮัลโหลมันน่าจะมีอะไรละนะครับเหลือแต่ข้างนอกไปดูข้างนอกเฮ้ยเอ้ยโห เป็นไอ้นี่แผ่นเพลงเกือบพลาดไอเวนเนี่ย โอเคโอ้ shit water purify คืออะไรวะ อ๋อผสมกับไอ้ลูกหิมะนะครับจะได้น้ำดื่มได้เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหต้องลองแล้วเดี๋ยวขอนี่หยิบมาก่อนแล้วผสมไงกดเลยปะอยู่โอ้โหน้ำใหญ่ น้ำใหญ่ด้วยโอ้โหดีดีดีจัดเลยดีจัดเลยเฮ้ยทำไมมันแดงๆวะ เฮ้ยไม่ <laughs> เฮ้ยแดงไปเฮียเฮ้ยตรงนี้ไม่รู้ด้วยตรงนี้ไม่รู้ด้วย กูเห็นพอดีเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหของอะนะ เฮ้ยเข้าไงอะ เชี่ยเข้าไงอะเฮ้ยเดี๋ยวกูนั่งไม่ได้อะกูนั่งไม่เป็น ชิบหายละแสดงว่าต้องไปเอา Propulsion Cannon มาซึ่งถามว่ากลัวมาไหมไม่โอเคสแกนเลย Architect Teleporter หวานหวานนะหวานหวานนะภาพนี้ มันจะต้องมีแท่นใส่ไม่ใช่เหรอวะปกติ เออไม่มีได้ไงวะนี่อะไรเนี่ย พังใช่ไหมโอเคข้างล่างนี่จะมีของเพื่อโอ้โห shit man ใจเย็นใจเย็นเหมือนเป็น large room นะฮะเป็นห้องใหญ่เหมือนโอ้ยเหมือนบ้านของเราอะ มีแบบมีแร่ตามซอกไหมนี่ไงกูว่าแล้วไงมีครับผมมี silver มี copper โอเคหยิบมาก่อน I'm not alone it's just me and your ghost มาเอาแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะมีแค่นี้แหละฮะเราไปข้างนอกกันต่อดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเก็บของมาหนึ่ง ไอ้ต้นนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยวสงสัยวะ Frost Sinew Tree ต้นแดงๆนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัดได้ไม่ได้โอเคปะไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรอีกนะตอนนี้เรามาแค่แบบต้นๆนะข้างหน้าเองนะครับ โอ้ my god มีทางขวามีทางซ้าย ซ้ายมีไฟไปหาไฟก่อนแล้วกันนะ
God, bro.
<laughs> โอเคเป็นถ้ำใช่ไหม ถ้ำที่เรามาหรือเปล่าเนี่ยเออว่ะถ้ำที่กูมานี่หว่าโทษที
Hell no, man. What the fuck?
Oh my god bro โอ้มีกล่องลืมเปิดได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเปิดก่อนโอเคนี่ในน้ำเจ๋ง เฮ้ยติดเฮ้ยข้างบนขึ้นได้ว่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนอย่างนะ ข้างบนนี้น่าจะมีทางไปนะครับนิดนึงเหมือนจะเป็นทางไปต่อใช่ไหมใช่ ต้องใช่แล้วไอ้เหี้ยกูเดาขนาดนี้ขวาไปได้ซ้ายไปได้ไปซ้ายก่อนแล้วกันดูง่ายกว่านะเออพอสูตรแม่งวิ่งไวอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วไงวะเฮ้ยกูกระโดดไปได้มั้ยเนี่ย กูกระโดดถึงปะคิดว่าพอสูตรกูกระโดดถึงปะ อ่ะไป1 2 3ฮึบ ฮึบนี่ สอง step ด้วยเอาดิเอาเรื่องนะโอเคตอนกลางคืนแม่งโคตรมืดเลย มืดอยู่นะเฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรโอ้โหกูตกใจหมด ข้างล่างมีอะไรด้วยวะ เอ้ยอะไรฟ้าฟ้าวะ อะไรฟ้าฟ้าเดี๋ยว ไอ้เหี้ยลงเบาๆอ้าว มันคือตัวอะไรครับนั่นอะ Wait the fuck boy ผมกลัวลงแล้วแบบขึ้นไม่ได้ไงเพราะ มันดูไม่มีทางขึ้นเลยอนาคตกูไม่มีเลยมองตรงนี้ ใช่ไหมแต่มันโอ้ยพายุหิมะแม่งเสือกลงอีกโอเคลงไปเถอะไปเราจะได้ความหล่อเท่ หล่อแล้วหล่อแล้วโอ้โหคอส เย็ดแม่คอสเยอะมากโอ้ my god โอเคใจเย็นเราจะโดดข้ามไปนะครับ จึ๊บ โอเคนึกว่าจะไม่ถึงซะละ มาครับจังหวะนี้ตรงนั้นมีไฟนะครับเราต้องเข้าหาไฟ เข้าหาไฟทำไมเฮ้ยเพื่อน ใครวะเนี่ย เพื่อน yo bro yo bro what's up bro ข้างล่างไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูไม่อยากมีปัญหาเพื่อนใจเย็น โอเคลงมาข้างล่างเลย <laughs> อุ้ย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  เสียงเฮ้ยเสียงยึดแม่น่ากลัว เชยเดี๋ยวเจนลูกพี่มีโอ้โหมีตัวนึงด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากทำร้ายไม่อยากทำร้าย เพราะว่ามันน่ารักดี <laughs> มันน่ารักดีนะครับโอเคมีไฟเข้าไฟเลยมีรูครับรูแย้โอเคลงก่อน นึกว่าจะเจ็บไอ้เหี้ยไป โอเคมี fiber mesh สุดยอด โอ้ยเฮ้ยโอเคเหมือนจะโอ้ยมีแร่ เต็มเลย โอ้โหแร่เยอะเยอะมากอะแร่เฮ้ยตรงนั้นมีแดงแดง แดงแดงออกไอ้เหี้ยทางออก ไอ yo what's up bro เป็นทางตรงทางน้ำแข็งนะครับ เหมือนจะ เฮ้ย อยากรู้อ่ะอยากไปสแกนมากเลยอะบวกกูไหมเอาเปล่าเอาเปล่าน้องเอาเปล่าน้องปิดนี่สวบวาฮาร่าเฮ้ยเจ้าเอา เฮ้ยตบกูงี้เลย what the fuck boy เผ็ดแล้วไป เปิดฮัทฟันกูมีมีดไฟนะเว้ยกูมีมีดเอาดิ กูจะเท่ไอสัตว์เอ้ยสแกนได้ไหมเนี่ย เอาสแกนไม่ได้เหรอเฮ้ยฮัลโหล bro อ๋อเคยสแกนไปแล้วสแกนไอ้ป้าไปแล้ว Oh my god bro โอเคเข้าต่อนะโอเคเช้าแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาคือที่เก็บของกูเนี่ยไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่แล้วนะ อันนี้คือทางออกใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือทางที่เรามาเนี่ยเราโดดมาใช่ไหมเออใช่ ก็เลยเอ้ยเฮ้ยกูไม่ ไม่เป็นไรได้อยู่กลับมาที่เดิมโอเคโดดไป ใช้ได้หนึ่งเราต้องกระโดดไปตรงนู้นด้วยโอ้ยมีทางขึ้นพอดีเลย อ้าวสวัสดีนาย มาทำอะไรเอ็นนายโดนปั่นเปล่านี่ปั่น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 นายไหวเปล่านายนอนนอนไว้นอนนอนนอนไหมนอนปุ๊บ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  ปั่นปั่นยับอะปั่นยับอะ เราเสียใจ จริงๆแต่นายแม่งกระจอกว้ายไอ้ควายไปแล้ว นี่ไม่ไงไม่ไงโหมีพอสูตรกูทำอะไรก็ได้บอกเลยโหลช่วยด้วยเกมนี้โอ้โหแม่งไปได้เรื่อยๆปะเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยหยุดก่อน หยุดก่อนดิกูจำทางไม่ได้แล้วฮัลโหล <laughs> จำทางไม่ได้ เอางี้อันนี้คือทางกลับแล้วใช่ไหมงั้นแบบว่าของอ่ะผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยกันนะโอเควางก่อนโอเคพวกแบบแร่อะไรเงี้ยจะวางไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรนะเผื่อมีของดีได้มาหยิบ โอเคกิน แล้วก็พวกนี้ก็ โอเคแดกแม่งเลยแดกนะโอเคไปต่อทิ้งไว้แถวนี้นะครับจำไว้นะคุณผู้ชมจำไว้ดีๆนะถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้นะพวกมึงอะผิดแต่กูไม่ผิดนะกูเท่เนาะเงี้ยล่ะโดดไปแล้ววู้ ตุ้มเพนกวินตายเอายัง <laughs> เฮ้ยเอ้ยมีน้ำเอ้ย what the fuck is that bro เชื่อกูบินได้เอ้ยเฮ้ยแต่น้ำแล้วบินได้โหล พอสุดดิเจ็ตมาเนี่ยเชี่ย โอ้โหของจริงอะของจริงวะ เจ็ดแม่โอ้โหนี่กูอึ้งว่ะนี่ความทรงพลังของพอสูตรเหรอครับเนี่ย เออว่ะดีกว่าภาคแรกเยอะเลยไอ้ห่านี่ไปได้ใช่ไหม มีอะไรให้กูปะเนี่ย มันมีโคโอ๊ย เอ้ย what's up bro โอเคเจ็บอีกเดี๋ยวเข้าก่อน ไป what's up bro ไอ้มีลูกด้วย มีลูกด้วยเหรอ เอาเปล่า เอาเปล่าเฮ้ยกูหยิบลูกมาเลยเดี๋ยว what bro bro chill chill มันเอาไป เอ้ยเจ็ดวะยังไอ้น้องยังเข้าแล้วกูเข้าแล้วครับนี่กูเข้าแล้วกูเก่งมากมาดิมากูโดดเหยียบนะมาดิเอาเปล่า เอ้ย เหยียบแม่งเอ้ยไปเหอะไม่เดี๋ยวแบบลูกมันกำพร้าแม่ไอ้เหี้ยแม่แมวแย่ไป <laughs> ไม่รู้กูมาอ๋อมาถ้ำเหรอ ผมเอาโอเคมี power cell สำรองอยู่ก้อนหนึ่งนะเผื่อขาดหายลายตากนะฮะเฮ้ยอะไร เอาตาย What the fuck bro อย่าตีกูกูไม่ได้ตั้งใจเพื่อน เข้าแล้วไปแล้วไม่ได้ตั้งใจเหยียบกูออกไปแล้วไอโย เอโยเอโยโอโยเฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นมาทำอะไรวะตรงนี้มีทางไปได้ครับเราจะเอาพอสุดลุยเข้าไปเลยกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยมีกล่อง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 สวยมากสวยมากโอเคจัดมาจุ๊บจุ๊บ fiber mesh แจกกูยับเลยอะ fiber mesh เอามาทำหาอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ไอโยมาแล้วพอสุดทรงพลังของกูแตะน้ำแล้วบินได้ด้วยนี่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 ใส่หน้ารัวๆใส่หน้ารัวๆนี่ ไม่ได้วะ ใครมันยิงพุไว้เหยียดไหม นี่อะไรครับวันนี้ผมอัดวันลอยกระทงพอดีเลยนี่หว่า เอ้ยขึ้นหน่อย นี่เป็นไงโอ้โหเบาเบาเบาน้องเบาโอ้ย เชี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเจอ snow frog อันหนึ่งเจ๋งเจ๋งเจ๋ง สแกนมาเผื่อต้องใช้ ได้แล้วได้แล้วกู craft ได้แล้วครับ โอเคโอเค trick ใหม่นะครับในการที่จะบินนะก็คือใช้ ไอ้เหี้ย hook นะแล้วก็โดดขึ้นไปนะมึงจะแบบสุดทรงพลังมาก เดี๋ยวลองทำอีกทีหนึ่ง นี่ ลงน้ำไปโง่โอเคไปอยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไรนะไปเป็นฟ้าฟ้าว่ะครับ ฟ้าฟ้านึกถึงเดโซเลยว่ะเฮีย จะลงไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ปั่นปีเปอร์ แตกไปแตกไปน้องแตกไป กูลงมาไหนเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
Baba Booey.
ไอโย what the fuck ลงมาหาของนะเนี่ยสวัสดีครับผมไมเมกเนตครับโอ้โหมีแร่ไม่ใช่มีต้นไม้ออกเป็นไข่เหรอ ไข่เจลลี่เลปะเป็นตัวไอ้นั่นอะไอตัวปลากระพุนแมงกะพรุนดินะกลับก่อนไม่รู้ว่ามันน่าจะอันนี้น่าเป็นทางออกนะครับรู้สึก มันน่าจะอยู่ข้างใต้นี้แหละนะครับ เฮ้ยกูหลงอ่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงทางออก โอ้โหแล้วตัวมึงบังทางออกกูเนี่ยไอเวนกลับก็ได้ไอ้เหี้ยอากาชูเฮ้ยมึงอย่าเลิกมึงเลิกยิงพูดิ ไม่ใช่วันปีใหม่คุณไม่มีสิทธิ์หรอกมันหนวกหูไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาของกูของจริง แล้วไงวะแค่นี้เหรอ สรุปมาแค่นี้เหรอเฮ้ยทางนี้ทางนี้ไงทางนี้ไง เฮ้ยโอ้โหถ้ำเพชรเฮ้ยติดอะไรล่ะโอเคกูไม่เอาเข้าก็ได้เฮ้ยใจเย็นมึงบอกกูดีๆโอเค ซับ bro ซับ bro นี่อะไรเนี่ย มาเบลดอนิโมน โอ้โหมันถ้ำเพชรว่ะครับ มีแบบมีซาวเล็กๆประกอบด้วยว่ะเอาเรื่องเลย ใช่เอ้ยมีกล่องมีกล่องเก็บก่อนโอเค กล่องครับโอ้โห3กล่องนะ triple กล่องงอมีน้ำมันด้วยเจ๋งแค่นี้ใช่ไหมโอเคกลับแล้วบ๊ายบายขอบใจมาก ทางซ้ายใช่ไหมไอ้เชี่ยรู้สึกเหมือนกูกำลังจะแบบลัดเกมเลยวะแบบลัดเกมเอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตก่อนเดียววะแบตผมจะหมดแล้ว โอเคพร้อมลุยต่อ ดีครับ มาแล้วว่ะมันเป็นต้นไม้อะไรครับเนี่ย โคตรใหญ่เลยอ่ะเป็น Frost Acacia Frost Acacia เหรอ นี่มันต้นไม้บนโลกนะเว้ยมึงเอามาอะไรบนมึงมีชีวิตอยู่บนนี้เนี่ยเหรอวะข้างบนมีอะไรมาดูข้างบนก่อนเฮ้ยโอ้โห ตัวเชี่ยอะไรใหญ่ขนาดนี้วะไอโย ไอโยโอ้ยมีทางไปอีก เรามี back to my place but on the face like a toothpaste yeah what's up bro เจ็บทุกดอกโอเคอาหาร มีอะไรอีก fiber mesh โอเคมี purify แต่ของเต็มบรึบรึบได้น้ำใหญ่2ขวดอะไม่คุ้มเลยเนี่ยจะว่าไป น้ำไปหยิบยาคืนนะโอเค อากาศเปลี่ยนนะเข้าที่พักเดี๋ยวนี้จัดไปกูเข้าแล้วพอสูตรกูนั่นแหละของจริงไอโยไอโยมีทางไปพอสุดเข้าได้พอดีโอเคเข้าไม่ได้แล้วปะเนี่ย ไอ้เหี้ยต้องลุยมือเปล่าแล้วสวัสดีครับเอ้ยเอ้ยมีประตู เปิดได้ไหมได้ แล้วบอยเปิดมาตุ๊บโดนแดกเหรอยังเอ้ยห้องสวยมาก มีใครอยู่ปะครับมีใครอยู่ปะครับโอเคมีกระจกมีพาวันเบเอ้ยเห็นโปสเตอร์ปะขวากูอะ เฮ้ยมึงก็ศึกษาอย่างงั้นเหรอมีตู้เย็นมีนู่นมีนี่มีกล่องมีอะไรวะเนี่ย Snow Stalker Fur อ๋อไว้กันหนาวมีรูปอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ศึกษาอะไรไว้ครับเนี่ย มันจะเป็นแลบเนี่ยแลบใต้ดินหรือเปล่าโคตรเหมือนเลยโอเคเข้าไปลึกๆนี่เหมือนจะเป็นแลบปะ ยิ่งลึกนี่ แม่งรู้สึกว่าทดสอบทดลองทดใจทดไข่ไอ้นี่ไงกูเจอแล้วเนี่ยอ่ะนี่อะไรเนี่ย เอโยเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
What happened here?
จะรู้ไหมล่ะ
I sense many things here.
ผมสัมผัสได้ถึงหลายอย่าง
Wonder.
ตายความตาย ความตาย ความ bro what the fuck is that bro Hey yo Hey yo what the hell boy Hey hey wait แต่ สแกนเนอร์เต็มแล้วแง่ละ necklace เดี๋ยว
My investigation of the fire excavation site,
ไม่ได้จะเปิด แม่งเอ้ยงั้นพูดแทรกแม่งเลยโอเคไม่ได้ตั้งใจจะเปิดนะเดี๋ยวทิ้งไข่ไปก่อนแล้วกันนะ
including the cave entrance and surrounding area, revealed minor cosmetic damage to
เอา necklace มานี่หยิบแบบเบิ่มๆไปเลยนะ
This was Sam's necklace.
นี่คือ
She never took it off.
สร้อยของแซม เธอไม่เคยจะถอดออกแต่ว่าวันนี้เสือกถอดออกอะไรวะ ชิบหายแล้วแซมแตกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะเห็นปะ
Appears that your sister's death was accompanied by significant destruction.
แม่งเอ้ย โอเคซับ
Doesn't make any sense. She would never destroy a base.
<laughs> What the fuck เอาเฮ้ย
Baselessly.
What the fuck
Are your feelings confused? I am detecting more than
คุณกำลังสับสน อยู่หรือเปล่าสมบัติได้มากกว่าหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะแบบงงมั้งเป็นห่วงเหรอ
I don't know. I feel disillusioned, worried. Thought I knew Sam better than I really did.
ฉันนึกว่าจะรู้เ กี่ยวกับแซมมากกว่านี้
When we were kids, I was always the one breaking and rebuilding things. She wouldn't even go into a bake sale without a plan. For classic oatmeal cookies, no less. So serious. She wouldn't have anything to do with my molecularly transformed caramel pretzel lumps.
Your mind goes easily to food.
To distract you from your feelings.
Okay, I think that's enough mind reading for now. This wasn't negligence. That's not Sam. This was something else.
เอายังอ่ะโอเคมีผู้พันส่งมาด้วยโอเค ก็เหมือนว่านะจะเป็นการแบบรำลึกถึงแซมนะครับแล้วก็พูดเรื่องตอนเด็กทั้งหลายแหล่นะครับโอเคนี่อะไรเนี่ยกล่อง เปิดมาโอ้เจอนี่อีกแล้วเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างไม่ต้องเอ้ย สปายเพงลินโอเคเรามีครบแล้ว Advanced Wiring Kit baby โอเคแดกน้ำไปหยิบมาเลยกูต้องใช้โคตรหายากแต่ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวมึงได้เจอกูดูซิดูซิดูซิมีอะไรอีกไหม copper wire โอเคกูทิ้งรัวๆเลย ใครมันช่างสแกน ใครมันช่างมาแข่งไว้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย hey bro who got to smile like แต่เอ้ยโอ้โหมี3อย่างเลยเหรอ Synthetic fiber ค่อยมาเก็บแล้วกันรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า โอ้โห Are you sure about that bro? Oh shit สแกนได้ไหมอันนี้ไง Frozen creature skull หัว ตัวแม่งใหญ่มาก infect pustule เหี้ยตีนแม่งยังใหญ่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย insert sample ต้องหาของมาใส่อีกละโอเค นี่อะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเหี้ยน่าสนใจมากไปขึ้น โอ้ my god กูอยู่บนหัวมันเหรอนี่ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ผมอยู่บนหัวเอ้ยติดใจเย็นอย่าติดเชื้อกูเล่นไอ้เหี้ยนี่กูเหยียบหัวเมียนี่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 เป็นไงล่ะ <laughs> แค่นี้ลงได้โอ้โหยังไม่ฟัน สแกนได้ด้วยโอ้ยไอ้เหี้ยตกใจเห็นไหมโอเคสแกนฟัน ข้างในโอ้โหหลุมดำมึงไม่ได้ทำ texture ใช่ไหมขี้เกียจทำละสิผู้พัฒนาอีเวน ลงดีๆลงดีๆไป ใครบอกว่าผมเคยลงดีๆมั้งอะนี่ล่ะ เสียเรื่องนิดหน่อยไม่เป็นไรโอเคข้างล่างมีเฮ้ย พอสูตรอีกอันเหรอเดี๋ยว <laughs> นี่อะไรเนี่ยไฮดรอลิกคลอริกไฮโดรคลอริกนะฮะโอเคทิ้งอะไรดี โอ้โหมือเหรอเนี่ยโอ้โหมือเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยมือขนาดมือเนี่ย บ้าจริงมีแค่นี้ใช่ไหม นะหามุมปกคลิปแป๊บ โอเคได้แล้วนะเมื่อกี้ก็แอบไปถ่ายปกมาเล็กหน่อยนะไม่งั้นมันจะนานนะครับผมโอเคนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะนอกจากของที่อยู่ข้างในนะก็ของกูนี่ก็ไม่อยากจะทิ้งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเยอะนะของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะอันว่านะผมจะกลับบ้านเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะ part นี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมนี่ตื่นเต้นแบบไข่สั่นหมดแล้วอะเฮ้ย
Choke him like you hate him, but you love him. Low key wanna date him.
โอเคนะมาถึงบ้านแล้วนะเมื่อกี้อารันก็ได้ส่งเป็นเรียกว่า ที่ใหม่มาให้กูนะครับ N6M นี่ครับ เฮีย part หน้าเจอกูแน่ไอสัตว์โอเควันนี้ก็เก็บของครับผมโอเคนะผมมีแผนที่จะสร้างเรียกว่าอะไร foundation ขึ้นมานะครับเป็นเอาไว้สำหรับปลูกพืชโดยเฉพาะเลยเว้ยผมมีแผนตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีนะโอเคทำตรงนี้แม่งเลยแล้วกันนะ I don't wanna say they wanna let you go it's a twice the love ผมเจออะไรน่าสนใจหนึ่งอย่างเว้ยมันคือไอ้นี่เว้ยมันคือ quantum locker เว้ยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับควอนตัมนะฮะก็คือมันต้องใช้ iron cube นะครับอย่างละอันเท่านั้นนะครับผมนะฮะคือเราจะต้อง craft 2อันเข้าใจปะพอผมก็ต้อง craft อีกอันเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเราจะเอากล่องเนี้ยใส่ใน pal suit พอเราจะเก็บของก็เปิด pal suit เอากล่องมาแล้วก็เปิดกล่องก็ใส่กล่องเอากล่องใส่ pal suit pal suit ก็ขับต่อ ฉลาด นะครับเพิ่มก่อนแล้วนะ
A few moments later.
จัดมาดิจัดมาดิอยากรู้เป็นไงโอเคปล่อยนะ คุยมีอย่างงี้ด้วยว่ะเปิดดิโอ้โหเก็บได้น้อยว่าแลก4นะครับได้มาอีกเท่าไหร่ได้มา12ใช้ได้นะได้อยู่นะได้อยู่นะเราทิ้งไว้บ้านอันหนึ่งใช่เราทิ้งไว้บ้านอันหนึ่งแล้วก็ที่เอาติดตัวอีกอันหนึ่งเป็นไง ใช้ได้นะโอเค แล้วก็ใส่ยัดเข้าไปนะนี่เราก็จะได้เพิ่มอีก12ช่องนะแบบทิปนะแบบ2แถวนี้ แล้วก็เราจะสามารถ craft ของที่เก็บของพอสูตรได้นี่หว่าใช่ไหมเพิ่มไทเทเนียม3ลิเธียม1ก็โอเค ก็ craft มาก่อนแล้วนะไป coal suit ใช้ fiber mesh 2 stalker fur 2ถุงมือด้วยโอเคโอเค เฮ้ยแต่ว่าหัวน่าจะสำคัญกว่ามือโอเคเอาหัวก่อนเลย นะครับโอเคได้ละ นะครับกัน 20% โอเค 20% ก็ใช้ได้อยู่อันนี้ไว้เก็บชุดนะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้สนุกกันไหมฮะโอ้โหไปสำรวจดินแดนน้ำแข็งมาหวังว่าจะสนุกกันแล้วก็ part หน้าผมว่าจะเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ครับเจ้า propulsion suit เข้าไปยกไอ้กล่องนั่นน่ะนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะ ก็ต้องรู้กันอยู่ว่าอย่าลืมกดไลค์ในพวกเวน มึงดูมาขนาดนี้แล้วไม่กดไลค์กูใส่แล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหน้ากูใส่หน้าแล้วหยอกหยอกหยอกไปไปสวัสดีครับทุกคนนะ
Let down, hating myself. Now you see me playing, so I help. I try to keep my head out of this hell. I can hear what you're saying, just know well. 'Cause in my head it's all just words that don't make sense, but they still hurt. I'm playing dead now, how does it work?